เมื่อวานน้องเรียนประพจน์ที่สมมูลกัน สมมูลกันยังไง สมมูลกันคือค่าความจริงในตารางมันเหมือนกันทุกช่อง อย่างตรงนี้ P ถ้าแล้ว Q นี่ P ถ้าแล้ว T F T T P ถ้าแล้ว Q สมมูลกับนิเสธ P หรือ Q T F T T สมมูลกันเพราะอะไร มันมันมีค่าความจริงเหมือนกันทุกช่อง ทุกบรรทัดเนาะ แล้วน้องโอ้โหกว่าจะทำเสร็จนานมากเลยอะต้องเขียนตารางนู่นนี่นั่น วันนี้การที่จะบอกว่ามันสมมูลกันก็มีสูตร เห็นไหม P ถ้าแล้ว Q สมมูลกับนิเสธ P หรือ Q พอพิสูจน์ออกมาแล้ว อย่างเมื่อวานน้องพิสูจน์ออกมาตั้งหกข้อ น้องก็จะรู้มาหกตัวก็คือหกสูตรนะแล้วก็จำไปได้เลย มันเป็นแบบนั้นตลอดไปฉะนั้นสูตรก็จะมีสูตรมาให้แป๊บมีสูตร มีสูตร อืมแล้วเขียนรูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกันที่ควรทราบมีดังนี้ สมมูลกันเมื่อกี้อย่างตัวเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วตัวแรกสุดเลยอะเนาะก็ก็อยู่ในสูตรนี้ด้วยนะที่น้องทำเมื่อวานอีกหกอันก็อยู่ในสูตรพวกนี้หมดเลยมันเป็นตัวที่พิสูจน์มาแล้ว เมื่อวานคือการพิสูจน์ วันนี้คือออกมาเป็นสูตรละ P สมมูลกับนิเสธนิเสธ P ต่อไป P และ Q สลับกันได้ก็จะเป็น Q และ P ต่อไป P หรือ Q ก็คงสมมูลกับ Q หรือ P เนาะต่อไปนิเสธ P และ Q นิเสธสามารถแจกแจงเข้าไปได้ แต่เครื่องหมายตรงนี้เปลี่ยนก็เป็นนิเสธ P หรือนิเสธ Q ต่อไปนิเสธ P หรือ Q ก็สมมูลกับนิเสธ P และนิเสธ Q ต่อไป P ถ้าแล้ว Q สูตรนี้เห็นบ่อย P ถ้าแล้ว Q สมมูลกับนิเสธ P หรือ Q นะ ต่อไป P ก็ต่อเมื่อ Q สมมูลกับนิเสธ Q ถ้าแล้วนิเสธ P ต่อไปนี่คือต้องจำหมดเลยนะ ต่อไป P ก็ต่อเมื่อ Q สมมูลกับนินี่สมมูลกับ P ถ้าแล้ว Q และ Q ถ้าแล้ว P ต่อไป P และ Q หรือ R สมมูลกับ P และ Q หรือ P และ R และเจอได้ และเจอ Q นี่ P มาเจอ Q P มาเจอ R P เจอ Q P เจอ R เห็นไหมโดยและกันแล้วขั้นด้วยหรือ งั้นถ้ามันเป็น P หรือ Q และ R ล่ะ งั้นสมมูลกับ P เจอใครได้ P หรือ R เอ้ย P หรือ Q ได้ P ไปหรือ Q ก่อน แล้ว P ค่อยไปหรืออะไร P ค่อยไปหรือ R แล้วขั้นด้วยอะไร ขั้นด้วยและ โหนี่ต้องจำหมดเลย สูตรนี้ต้องจำหมดเลยใช่ไหมมีตัวอย่างให้ดู ตัวอย่าง การพิสูจน์ว่ามันสมมูลไหม วันนี้จะให้พิสูจน์หกข้อเมื่อวาน แต่ให้ใช้พิสูจน์ ไม่ต้องเขียนเยอะ พิสูจน์ใครคิดออกเร็วก็ได้เลย ถูกไหม อ่ะ มี ว่ากำหนดให้ แป๊บนึง กำหนด เขาให้น้องตรวจสอบ P หรือ Q มันสมมูลกับนิเสธนิเสธ Q หรือ P จงพิสูจน์ อ่ะ P ถ้าแล้ว Q สมมูลกับนิเสธนิเสธ Q และ P หรือไม่ อ่ะ พิสูจน์ก่อน จากนั้นน้องทำยังไงต่อ ก็คือต้องจัดรูปเนี้ยให้อยู่ในรูปเนี้ยให้ได้ ถ้าจัดได้ ก็คือจบ ถ้าจัดไม่ได้ ก็ตอบว่ามันไม่สมมูล แต่ส่วนใหญ่มันต้องจัดได้ นะ ก็ทำยังไง เขียนเลย P ถ้าแล้ว Q อยู่ดีบอกเลยสมมูลนี่ไม่ได้ เขาให้เราพิสูจน์ว่าทำยังไงกี่กระบวนการถึงออกมาเป็นตัวนี้ งั้นครูก็บอกว่าถ้าแล้วเหรอครูมีสูตรอยู่ตัวหนึ่งนี่ไง สูตรนี้ไหม เออ งั้นเปลี่ยนไปในนี้ไหม P ถ้าแล้ว Q งั้นมันก็เป็นนิเสธ P แล้วก็อะไร หรือ แล้วก็อะไรอีก Q พอเปลี่ยนตรงนี้ละ นิเสธ P หรือ Q ครูสลับที่ได้ไหม ครูสลับที่ได้ไหม เพราะว่าไอเนี้ยมันเป็น Q อยู่ข้างหน้ามันเป็นและ P อย่างเงี้ย งั้นครูก็ สมมูลกับเอา Q อยู่หน้าเฉย อ่าแล้วบอกทำไมมันมันมันสลับได้ด้วยเหรอ นี่สูตรนี้ P หรือ Q มันก็ Q หรือ P มันได้สลับได้งั้นครูก็เป็น Q หรือนิเสธ P ถูกไหมจากนั้น Q หรือนิเสธ P ตรงนี้มันเหลืออยู่แต่ทำไมตรงนี้มันขั้นด้วยและอ่ะ เออพยายามทำให้มันเหมือนตัวนี้ให้ได้ P มันเป็น P เป็น Q เอาอย่าเอา Q มาข้างหน้าอ่ะเริ่มเหมือนละเริ่มเหมือนละ อ่าเริ่มเหมือนละแต่อันนี้เป็นและ อ่าเป็นและแล้วเปลี่ยนเป็นหรือได้ไหมเปลี่ยนไม่ได้นะเปลี่ยนได้อ่ะ ไหนตัวไหนเปลี่ยนได้ คือการเอานิเสธเข้าไปไงถูกไหมเอานิเสธเข้าไปปุ๊บเครื่องหมายเปลี่ยน งั้นถ้าครูเอานิเสธใส่เข้าไปปุ๊บเครื่องหมายเปลี่ยนไหมเครื่องหมายเปลี่ยนงั้นครูก็เป็นนิเสธ อ่านิเสธอยู่ข้างหน้าถูกไหมนิเสธ แล้วก็นิเสธ Q ใส่ตรงนี้ก่อน อ่าหรือนิเสธ P อ่านิเสธนิเสธ Q มันคือ มันคือสูตรนี้ อ่าจำได้ไหม P มันก็คือนิเสธนิเสธ P งั้น Q ครูก็เป็นนิเสธนิเสธ Q มันจะได้คล้ายๆตัวนี้หน่อยนิเสธนิเสธ Q หรือนิเสธ P อ่าแล้วมันจะเป็นและได้ยังไงอ่ามันจะเป็นและได้ยังไง เพราะฉะนั้น ดึง ดึงดึงดึงนิเสธออกมาทีเดียวอ่าดึงตัวร่วมนิเสธ อ่านิเสธ Q ตรงนี้และแล้วก็ P ก็จะไม่มีละอ่า มันเหมือนยังเหมือนแล้วเพราะฉะนั้นให้เราดังนั้น อ่ะ P ถ้าแล้ว Q สมมูลกับ นิเสธนิเสธ Q และ P ได้ไหม นะเห็นไหม นี่ ทำให้ดูอีกข้อถ้าจะงงน่าดู เอาไปแบบฝึกหัดน้องเลย แบบฝึกหัดนี้ข้อเดิมเลย P ถ้าแล้ว Q อ่ะมันสมมูลกับตัวไหน อ่ะมันสมมูลกับตัวไหนถูกไหม น้องก็ต้องทำออกมาเมื่อวานครับเมื่อวานอะพิสูจน์ออกมาแล้วมันสมมูลกับตัวนั้นตัวนี้ตัวนั้น วันนี้มาใช้สูตรในการพิสูจน์บ้างเนาะ แป๊บนึงนะ แป๊บ อืม โจทย์ อ่ะ ข้อที่หนึ่ง P ถ้าแล้ว Q P ถ้าแล้ว Q อยากรู้ว่ามันสมมูลน้องตอบอะไรกันครูยังจำไม่ได้เขาตอบอะไร แป๊บ ข้อแรกตอบขอไข่ ถูกไหมข้อแรกตอบขอไข่เมื่อวานข้อแรกตอบขอไข่ เพราะฉะนั้น มันก็ต้องเขียนสมมูลกับนิเสธ Q หรือนิเสธ P และนิเสธ Q หรือ P อ่ะ P ก็ต่อเมื่อ Q สมมูลกับนิเสธ Q ถ้าแล้วนิเสธ P และนิเสธ Q หรือ P นะเขาว่าจงพิสูจน์ อ่าจงพิสูจน์พิสูจน์ให้หน่อยว่าพวกนี้มันสมมูลกันไหม ส่วนข้อสอง ข้อสอง เขียน P ถ้าแล้ว Q ถ้าแล้ว R สมมูลกับ อันนี้ข้อแรกตอบขอไข่ใช่ไหม ค่ะไม่ตอบขอไข่ก็ผิดนะ เมื่อวานทำมาแล้วนะ ข้อสองตอบกอไก่ อ่ะข้อสองกอไก่ก็เขียนโจทย์กอไก่มา แล้วก็พิสูจน์แต่ใช้สูตรพิสูจน์มา อ่า ต่อไป ข้อสาม P ถ้าแล้ว R และ Q ถ้าแล้ว R ตอบมันตรงกับอะไร มันตรงกับ ขอไข่ มันตรงกับขอไข่ ก็คือนิเสธ P หรือ Q หรือ R ต่อไปข้อสี่ P ถ้าแล้วนิเสธ Q ถ้าแล้ว P ข้อสี่มันตรงกับกอไก่นะ อ่า พิสูจน์มาแต่ใช้สูตรพิสูจน์มาทำยังไงก็ได้ให้ฝั่งขวา ทำยังไงก็ได้ให้ฝั่งซ้ายอะเหมือนฝั่งขวา ใช้สูตรทั้งหมดที่อธิบายไป ต่อไปข้อห้า นิเสธ P ถ้าแล้ว Q ถ้าแล้ว R หรือ P มันไปสมมูลกับข้อห้าตอบขอไข่ ตอบขอไข่ P นิเสธ Q R ข้อหกข้อสุดท้ายนิเสธ P และ Q ถ้าแล้วนิเสธ Q หรือ R ขอไข่ ต้องพิสูจน์หมดเลย จงพิสูจน์ เขาบอกว่าจงพิสูจน์ จงพิสูจน์ พิสูจน์ว่าฝั่งซ้ายอ่ะมันเป็นฝั่งขวาได้ไหม น้องพิสูจน์เมื่อวานแล้ว แต่พิสูจน์โดยใช้ตารางค่าความจริง ตารางบ่งบอกแล้วว่าอันนี้เหมือนอันนี้ อันนี้เหมือนอันนี้สมมูลกันสมมูลกัน แต่วันนี้ให้บ่งให้บอกโดยใช้สูตร เห็นไหม ลองทำดูเองไหม ลองทำดูเองก่อนโอเคไหม